ขอทางให้ยูทูบเบอร์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะพาวอัพนะคะยูทูบเบอร์เยอะค่ะวันนี้
ปอมแปมมึงควรผักเด้อเสียงมามีเหรอเด้อ
ปีอะพี่เกือบปีละ แล้ววันวันเนี้ย ผมก็ผมก็คิดว่าเหมือนเหมือนแบบ คงจะอำผมแหละ ว่าไปรับปากแล้วก็ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นครับ
อ่า นะฮะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าแบบ
โอ้โห
จะขับรถมาจริงๆใช่ครับ
อยากขับมาจริงๆเลยนะฮะเมื่อกี้นี้เห็นแบบว่าใจเสียใจเต้นตุบๆตายแล้วเสียตังค์แล้ว
ไอเสียตังค์ไม่เท่าไหร่มีมีตังค์เสียหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
<laughs> แหมระดับเสียแล้วนะแต่ว่าน้องก็มอบรถให้คันหนึ่งเลย
ครับพี่ก็
โอ้โห
ไม่รู้จะแบบ นี่แหละไม่รู้จะ จริงๆจริงๆก็ มันใหญ่เกินไปนะสำหรับผมอะเพราะว่า ผมเกิดมาในในในชีวิตของความเป็นคนผมจะอันนี้เป็นเป็นชิ้นแรก ที่ที่ผมได้ ของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุด เออ อันมันแปลกสุดเนี่ย แปลกสุดเนี่ย เรื่องง่ายๆก็เป็นเป็นของของขวัญชิ้นใหญ่ของผมอะชิ้นแรกในชีวิตของผมตั้งแต่เกิดมา จริงเพราะว่า พ่อแม่ผมก็ไม่ได้มีตังค์ไงเขาก็ไม่ได้ไม่ ไม่ได้ไม่ได้ให้ของขวัญอะไรแบบนี้แล้วแต่ก็ถือว่า เป็นชิ้นแรกแหละที่ใหญ่ขนาดนี้ครับ ใช่จริง แล้วมันเป็นของของรักของหวงเขาด้วยอะไรเงี้ย
อืมใช่
รถอย่างเงี้ยครับ มันก็ โอ้ยากครับ ให้กันเพราะแต่ละคนมีแต่สะสมอ่ะ
เออ
กูจะให้รถกูยอมให้เงินดีกว่า
เออใช่ใช่ไหม
อ่า คนสะสมอ่ะใช่ครับ
คนสะสมรถนะเนอะคนรักรถนะเนอะ
ใช่ครับ
ใช่
อันนี้มันก็แบบ คงเห็นพี่ทักไปถามแหละ ครับ มันคงเห็นพี่ทักไปถามมันก็เลยแบบ เออเว้ยพี่กูทักมาถามแล้วเว้ย อย่างนิ่งเลย
เออ
ไม่ไปยังไงหรอไอ้กูไอ้กูจะขายก็
ไม่ไม่เขา
ยังไงดีวะเดี๋ยวเกิด วันนี้คือดีแม่งมาถามกู
ใช่พี่ท็อปมาอยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด
ใช่ป่ะ
พี่ท็อปมาอยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอะตั้งใจอยากจะให้สิ่งเนี้ยกับเพชรตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้ว
ครับ ครับ
ตั้งแต่ตั้งแต่ได้เพลงมาตั้งแต่ตอนที่เริ่มทำงานกับเพลงยืนหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าเขาอะเขาก็เลยเอารถอะไปเช็คที่ศูนย์
ครับ อ๋อครับ
ให้มันเรียบร้อยว่าเออมันใช้งานได้เรียบร้อยเปลี่ยนน้ำมันคงน้ำมันเครื่องอะไรให้เรียบร้อยต่อประกงประกันให้เสร็จเลย
ครับ โอ้ยสุดยอดเลย
คือน้องเขามีการวางแผนแล้วเขาก็แจ้งสิ่งนี้กับพี่ท็อปมา
ใช่ไหมครับ
พี่ท็อปก็เลยบอกว่าเนี่ยเฮ้ยต้องมา
ไม่แรกๆผมงงเลยนะเพราะปกติเอ๊ะพี่ท็อปมา แต่คิดเฉยๆแต่ไม่คิดว่าเรื่องนี้
อ่า
ว่าเอ๊ะจะต้องมีโปรเจกต์อะไรหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะปกติ
อ่า
ถ้าพี่ท็อปมามันจะต้องมีอะไรแบบ special อยู่แล้ว
อ่าแล้ววันนี้ยิ่งกว่า special ใดๆ
special จริงๆได้พี่ได้ได้
จริงๆ นะฮะ อ่ะสุดท้ายนี่อยากจะบอกอะไรกับบอสโจและแฟนๆสาวน้อยบ้างสำหรับเขาบอกว่า คุณคือผู้ชุบชีวิตของ คณะหมอลำของเขา
ใช่ก็อ่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพียงแต่ว่า โจเขา คือโจเป็นคนที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ไม่เหมือนผมไงแต่เวลาที่พูดอะไรน้องก็จะมีสติตลอด เวลา เวลาไม่ส บายใจอะไรหรือว่ามีเรื่องทุกข์ใจหรืออะไร ก็ก็คุยกันได้เกือบจะทุกเรื่องแหละครับ ก็คุยกันแล้วก็ เออเราก็เมาแล้วก็พูดเยอะด้วย มันก็เลยเหมือน standby standby ก็คุยกันแล้วก็แลกเปลี่ยนกันก็ ก็ มันก็เลยการที่ผมให้เพลงก็มันก็เลยไม่มีข้อแม้อะไรเลย
อันนี้ลงเพลงหลัก
ก็เพจเดียวกันไง
เป็น master ได้นะเป็นดนตรีเป็นอะไรพวกนี้เรียบร้อยหมด
เกิน
ใช่ครับ เป็นดนตรีเสร็จเรียบร้อย
เพลงซ้ำกันอ่ะ
ก็เลย ตอนแรกโจก็คิดว่าจะร้องไม่ได้อย่างเงี้ยครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเสียงไม่ดี แต่ผมว่าโจเสียงดี แต่ว่า เขา มันไม่เพราะพี่ท็อปจะรู้ว่าเวลาค่ายใหญ่ๆเวลาเข้าห้องอัดมันจะต้องมี
เดือนนี้ฉันจิมันก็เก่าเดือนนี้ฉันตั้งใจ
มีโปรดิวเซอร์ต่างหากมีคนคุมร้องต่างหากใช่ไหมฮะ
อ่าใช่
ใช่ครับมี อาจารย์แต่งเพลง
เราต้องไปน้ำรถตู้
มี เอ่อคนเรียบเรียง
ไปน้ำรถบัส
แล้วก็มีคนคุมร้องอีกต่างหากอย่างเงี้ยฮะแต่
เออแมนต้องของงานเร็วเราอยู่เราอยู่ในงานเลย
ตรงคนคุมร้องอ่ะโจเขาอาจจะยังไม่มีอย่างเงี้ยทีนี้ก็เลยแบบ เอ่อถ้ามีคนไปคุมเขาร้องมันก็จะดีขึ้นอย่างอย่างเพลงเพลงที่สองเนี่ยครับเขาก็น่าจะได้เพื่อนเขาครับมาคุมร้องให้ด้วยอย่างเงี้ยครับก็เลยเสียงออกมาดีเพราะว่าเส้นเสียงของโจค่อนข้างดีครับค่อนข้างดีแล้วก็ผมคิดว่ายังพัฒนาไปได้อีกอีกอีกไกล อีกไกลจริง
สุดยอดมากนี่คือนักแต่งเพลงคู่บุญของโจโยมานินครับเพชรสหรัฐสุดยอดมาก
แต่ถ้าผมไม่ได้ผมถ้าวันนี้ผมไม่ได้รถผมผมพูดไปอีกแบบหนึ่งนะ
เอาละ
ใช่ วันนี้ได้รถเลยพูดไปแบบนี้
เอามาดิ ไม่หรอกเอาเพชรน่ารักเพชรน่ารักนะสำหรับน้องๆเสมอสุดยอดมาก
ครับพี่ ได้ครับยังไงก็ขอบคุณ ทีมงานสาวน้อยแหละครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆแล้วแล้วก็ มันเป็นมันเป็นบ้านที่อบอุ่นนะเป็นบ้านที่อบอุ่นก็ ก็เคยคุยกันว่าใครจะมาจะไปก็แบบก็ยินดีเสมอยินดีกับทุกความสำเร็จกับคนอื่นคนที่ คนที่รู้จัก ยินดีกับความสุขแล้วก็ความสำเร็จของคนอื่นเนี่ยนั่นคือคนที่ประเสริฐที่สุดแล้ว ใช่ครับ
ใช่ครับสุดยอดครับผู้ชายคนนี้ครับเพชรสหรัฐ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
เบิร์ดแล้วค่ะพี่น้องนะคะ
เรียบร้อย
ก็แบบย่อๆเลยก็
เอาแบบย่อ
แบบย่อๆพี่เพชรเราบอกว่า ตอนนั้นเราเมา
ๆฮะ
ตอนนั้นเราเมาเราบอกไปซื่อ
อ๋อไม่เป็นไร
ไปที่สอง
ฮะ
ๆว่าเราอยากได้รถ
เหรอครับ ใช่ ครับ ไม่รู้เลย ผมก็ไม่ ไม่รู้ไม่มีใครรู้เพราะว่าวันนี้จริงๆ เอ่อคือ ตอนแรกผมคิดแหละ ผมจะเอาพวงมาลัยมาคืน แต่ว่าพวงมาลัยน้องมันทำไงผมก็เลยเก็บพวงมาลัยไว้ผมก็เลยไปจอด เอ ที เอ็ม กด
เห็นมาจากใจครับ
เอาเงิน ใช่
น้ำใจพี่น้องครับแฟนคลับ เอฟ ซี
ใช่ครับตอนแรกก็ ตอนแรกคิดได้แล้วนะ
โอ้ย
เอาพวงมาลัยมาละ
เกือบที
ก็เลย พวงมาลัยไม่คืนมันดีกว่า
อุ้ย
เดี๋ยวไป
กดเงินสดมาคืน
ไปกดเงินสดมาคืนดีกว่า เพราะมันสวยดีไงก็น้องก็ทำก็เก็บไว้
ไอ้ไอ้อันนี้ผมถามช็อตฟิวนิดนึง ระวังรีเจนซี่กับรถเอาไหนครับ
มันต้องคู่กัน ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่มีรถ ไลน์แมนมันไม่ซื้อเราให้นะ
พ่อไปทางเหลืองอ่ะ
บ่ได้เด้ไลน์แมน
มันสิบ่ทันงานที่สองเด้อ
อ่าได้แล้ว ไปแล้วมาเนี่ย
อะ
บอกแล้วบอก
พอท่านให้ไปให้ไป
อ๋อจะไปงานต่อเปล่าครับ
แมน
อ๋อไปไปงานครูเล่นเปล่าครับ
ขอไปน้ำเพิ่นด้วยเนี่ยขอไปน้ำเพิ่น
งานครูเด้อ
อ๋อ
งานครูงานครูโอเคครับ
ฮะ เออไปพร้อมกันนี่แล้ว ให้ไปน้ำบ่เนี่ยให้ไปน้ำขอไปน้ำ ขอไปน้ำเงิน
ต้อสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเพชรสวัสดีครับ พอกันไหมครับ
ไปเลย เอากับไปน้ำกันนี่ เดี๋ยวไปเลย
ฮอดเวทีจะท่วมตีไหนเนาะ
ไว้กระจอกกันนี่ไม่ต้องคนกันไปนี่ เก็บผู้จัดการเก็บของให้ผู้จัดการ
อันนี้เป็นงานใส่ต่อครับ
ตำนานครับ
ตำนาน
เซอร์ไพรส์ตำนานคนอีสานพระรามสาม
อ๋อแสดงว่าเซอร์ไพรส์โอเค ผู้ใดผู้ใดเบิ้งคลิปนี้ตอนนี้กับไปทันนะครับ
ทันครับ
อ่าตำนานคนอีสานนะครับเบิร์ดจอไปเซอร์ไพรส์นะฮะ พี่น้องตำนานคนอีสาน
ฮะ ไปน้ำกันขี่รถคนละคันนี่แหละ เนาะ ฮะ เออแล้วก็
น้ำเหงื่อไหลเข้าตาไปละ
อันนี้เหงื่อก็เพิ่งแห้งเลย
โอเคคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับทุกคนนี่คือความรู้สึกของพี่เพชรนะครับที่แบบ มีไอ้กับน้องไส้นะครับพี่น้องอ่าคลิปนี้ไว้สนิทไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ